ดูผลงานที่พวกผมมาทำวันนั้นนะครับ
เออ เอาลองเอามาดูที่จับทั้งสองมือเลยไหน นะ หลังจากถูเสร็จแล้วก็ จะงอก ยังไม่งอกนะคือตอนนี้มันกำลังเปื่อยพอดีแหละพร้อมที่จะนำไปปลูก นะเอามาใส่นี้ ช่วยกันนะช่วยกัน นี่ผลงานของเด็กๆที่ ทำวันนั้นที่ประกันถู แล้วก็ เม็ดของมะค่าโมงก็จะยุ่ย เปลือกนอกแล้วก็พร้อมที่จะปลูกได้แล้วตอนนี้ก็ เขากำลังช่วยกัน นี่คือการติดตามผลงานของ เด็กวัดนะเป็นเด็กที่ขยันมากวันนี้มามีเพื่อนมาเพิ่มอีกหนึ่งคน นะ เป็นไง เอาแล้วช่วยกันช่วยกัน ไอ้มิก คุณมิกคุณมิก มานี่ดิ จะไปปลูกที่ไหนนี่ ป่าอะไรนะ
ดบตะมุง
อ๋อป่าดบตะมุงอยู่ตรงไหนป่าดบตะมุง
เกือบจะถึงเมืองโพ
เกือบถึงเมืองโพ แนวมาโชว์นิดหนึ่งทีให้ยกให้ FC ดูดิ จะให้ดูชัดๆนี่ อธิบายขั้นตอนไหมตอนแรกทำยังไง ตอนแรกทำยังไง
นำเม็ดมะค่า มาขูดตรง
เอ็งมาดูนี่มาดูนี่น้ำมาขูดตรงไหนให้ดูดิ
ตรงตุก
อ๋อตอนแรกขูด ทีนี้เอามาทำอะไรต่อ
แล้วก็เอามาแช่น้ำ
อ๋อ
แล้วเปลือกจะลอก
เออเก่งมากเลย พอแล้ว นี่ พอแล้วหันหน้ามานี่ สวัสดีครับก่อนพร้อมกันอ้าว สวัสดีครับ FC ทุกคนเอาหนึ่งสอง
สวัสดีครับ FC ทุกคนที่เข้ามารับชม
ครับ
ขอบคุณครับ